โอ้เมื่อกี้นึกว่าลมลม ลมลมเมื่อกี้นึกว่าลมไม่มานะอันนี้ลมมาแรงเลย
ยืนอย่างนี้บังไหมคะไม่โอเค
อ่ะยกมือขึ้นอ่าแม่แม่แบบมือแบบนี้สิ อ่า อ่าออกแรงต้านเหมือนกับเรา แค่นอนแงนนอนหงายเรายกมือแบบนี้ใช่ไหมอ่าถ้านั่งเราอะไรเนี่ยท่าอะไรไก่ย่างถูกเผาออกแรงสู้ โอ้โหมีแรงมาก โอ้โหแสดงว่าตัดหญ้า ตัดหญ้าเยอะมีสวนหลายร้อยไร่ในบนเสมิงเนี่ยนะใครว่างๆไปเที่ยวได้นะไปนอนก็ได้ อ่ะยกนั่งขัดสมาธิก็ได้หรือว่าสบายๆนะอ่าเรายกเขาขึ้นมา อืมไม่ไม่เขาเราเขาเรานั่งธรรมดานั่งขัดสมาธิอ่าใช่ ยกเขาขึ้นมาข้างหนึ่งอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาอะไรนะ มือเนี่ยล็อกปลายคางนะอ่าอย่าไปล็อกคอตรงนี้นะเออล็อกคอตรงนี้เดี๋ยวออกเดี๋ยวไปเลยนะเราล็อกคอตรงนี้แล้วก็เอาแนบอกนะแนบอก แนบอกสบายไม่เก่งนะ นั่งลงตรงนิดหน่อยนะ แนบอก อ่ามันเก่งไหมโอ้รู้สึกว่าเก่งเลยนะ ทำอ๋อออกสมาธิได้แล้ว ถ้าเก่งก็สบายเออเรายกยกหรือทำมันเก่งไปเลยเออ เออเนี่ย
ยกถึงตีหนึ่งเลยครับ
เลย อ่ายกยกแขนขึ้น ออกแรงถ้าเราดึงมาทางนี้แสดงว่าเราทำซีกนี้นะซีกซ้ายนี่นะ อ่าเห็นไหมอ่าเอาเอาข้างนี้ดูสิออกแรงสู้ โอ้ยเห็นไหมไม่มีแรงเลยเตรียมกันเรียบร้อยละอ่า อ่า เห็นไหมอย่างนี้อ่าหนึ่ง สอง สามอึ๊บเออได้ก๊อกหนึ่งนะอ่า อ่าออกแรงสู้ โอ้โหกดไม่ลงเลยนะเออข้างนี้ โอเคกดไม่ลงละเท่ากันละ ท่านี้บางทีถ้าเป็นผู้หญิงหรือแม่ชีไปทำให้ผู้ชายหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวข่าวดังไทยติดหน้าหนึ่งหรือว่าเนี่ยคนไข้ยาวเหยียดเลยอ่า อะไรนะอ่าเอาหัวและหน้าอกไปรองรับเนี่ยโอ้โหคนไข้ ติดใจเลยอ่าบางทีเราก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็เอาหมอนอะไรนะ รองก็ได้ไม่ต้องให้เขาได้มากินเต้าหู้เราอ่ะนะเราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะ แต่ว่าโอเค ถ้า สมมติว่าเราไม่ทำท่านี้มันก็มีท่าหนึ่งนะบางทีเขาเรียกท่า barber ท่า barber เราก็จะเอามือ ไว้ประมาณปลายคางเสร็จแล้วก็ จับไปที่ท้ายทอยเขย่าเก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสามอ่าเนี่ยหมุนเป็นอ่ะหนึ่งสองสามเก่งไหมไม่เก่ง อ่า อ่าก้มหน่อย เหมือนกับอันเนี้ยบิดทุเรียนหรือว่าอะไร เด็ดผลไม้นะอึ๊บอึ๊บอ่าโยกไปหน่อยหนึ่งแค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไรมากนะหมุน อ่า บางทีถ้าอะไรนะ barber เนี่ยเราไปเวียดนามไปอินเดียไปอะไรเนี่ยเขาสระผมสระสระสระเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาขยับขยับเขาก็จะ หักคอชอบหักคอให้ให้อะไรนะให้คนไข้ไม่ใช่คนไข้ให้ ลูกลูกค้าด้วยแต่บางทีนะบางคนก็เหมือนกันเจอคนเลยนะ barber เขาหมุนหมุนหมุนเยอะ กลับไปไม่ได้ก็มีเจ็บก็มีเหมือนกันนะเคยเห็นนะบางคนเห็นบางที่ไม่รู้มันเป็นจริงหรือปลอมไม่รู้เด็กๆมันเล่นกันหมุนหมุนหมุน ไป ลงลงลงอะไรนะลงอะไรนะกองไปร่วงไปกลางกองไปบนพื้นเลยนะไม่รู้มันจริงไม่จริงเราไม่ทราบอ่าถ้าคอนี่มีกอด อะไรนะแล้วก็บิดเสี้ยวแล้วก็ท่าใส่หัวไปท่าหนึ่งลืมไปนั่งตัวตรงๆ อ่า หลังอันนี้กระดูกสันหลังต้องตรงนะดูหลังตรงแล้วก็เราเอามือมาจับไว้ประมาณทีที่หนึ่งนะทีที่หนึ่งเนี่ยนะที่ใต้เราผมประมาณที่นูนๆแล้วก็อันนี้ก็ราวๆอะไรนะ นะ สะบักไหล่ไหปลาร้าอะไรนะแต่เราจะเน้นหัวนิ้วโป้งเนี่ยกดที่กดกดไว้ตรงประมาณทีข้อที่หนึ่งด้านด้านมือเดียวกันนะแล้วก็ให้เขาอย่าไปต้านออกแรงปล่อยสบายไม่ต้องเกร็งอึ๊บ บางทีท่านี้เขาเรียกว่าสายหัวไป อีกข้างหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้ อันนี้ยกเข่าข้างๆเหมือนกันเกร็งไหมไม่เกร็งหลัง โอ้โห ดังควักเลยตรงนี้ท่านี้ยังเกร็งอยู่ ดังกันนะ แยกขาให้ตรงๆ แยกขาให้ตรงๆ ต่อไปอ่าเราจะยืดท่านี้ประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะยกแขนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็สรุปว่าท่านี้ที่จริงมันก็เป็นของไทยๆนี่แหละนะไทยถูกตัดไปทีละท่าท่าสุดท้ายหมดท่าเลยไทยไม่มีอะไรเลยนะเขาไปจดลิขสิทธิ์หมดนะ โอเคกอดอก มาสบายสบายอ่ะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันอ่ะแล้วก็นั่งท่าเป็ดอันนี้ขาหัวแม่เท้าชิดกัน แล้วก็เข่าจับมาเลยให้เลยนะข้อมือหน่อยหนึ่งนะเอาหัวเข่าไว้ประมาณทีที่สิบสอง อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่ง ปล่อยสบายเก่งก้มไปข้างหน้ากันโอ้ ติดพุง สบายสบายนะกอดให้แน่นอ่าเอ็นมาข้างหลังอ้าปากอ่าถ้าเขาไม่เก่งแล้วปุ๊บเนี่ยเข้ากับอะไรนะข้อมือที่เราถือไว้เนี่ยต้องให้มันขนานกันนะให้มันตรงๆกันอ่ะอ้าปากเล็กน้อยแล้วก็ตกตรงไหนนะตรงข้อมือเห็นไหม อ่า ขยับทีละ ทีละ ขึ้นมานะแล้วจนถึงมันจะมาถึงติดตรงสะบักท่านี้มันไม่ได้นะเราก็ใช้ท่าเลยนะมือประสานท้ายทอยช่วย แล้วก็มือสอดเข้าไปข้างใน สอดข้างในแล้วก็มือประกบกันตรงท้ายทอยและตรงแขนนี่ให้ชิดลำตัวนะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกให้หมดหมดเลยยกขึ้น ตูดลอยสักคืบหนึ่งก็ได้หรือว่าฝ่ามือหนึ่งอันนี้บางทีได้หัวไหล่ด้วยบางทีหัวไหล่ลั่นด้วยให้เขาก็เราลั่นปุ๊บโอ้ยเข้าที่แล้วนะบางทีก็มือขึ้นแต่บางทีจริงๆบางทีไอ้เราไหล่เคล็ดๆยากๆเราไปรักษาคนไข้เอ้ยยกเขาเอ้าไหล่ ไหล่เราหายไปเลยเขาไม่เจ็บเลยไม่รู้ไหล่เขาหายไม่หายไม่รู้แต่มามีบ่อยตอนหลังเนี่ยเมื่อก่อนสุขภาพจะมาไม่ค่อยดีรักษาคนไข้รักษาใครเยอะๆไปเอ้าหายไปตอนไหนเราก็งงๆเหมือนกัน ไม่รู้คนไข้ช่วยรักษาเราอ่ะมือมือประสานในไฟทีหนึ่งอ่ะถ้าไม่เอาท่านี้มีท่าหนึ่ง ให้ห่างมาจากอะไรนะ ข้างหลังเนี่ยหนึ่งคืบอ่าเสร็จแล้วก็เอาคุกเข่าคุกเข่า นั่งทับส้นก็ได้หรือว่าจะเขย่งเท้านิดหน่อยอ่าแล้วก็ให้เขานอนลงมาเลย อืมให้นอนแล้วมือเนี่ยเราก็สอดลงไป จับใต้ชายโครงรักแร้อ่า สำหรับผู้ชายนี่ต้องระวังมือหน่อยนะเพราะว่าท่านี้มันหวาดเสียวห้ามไปจับตรงนี้นะเดี๋ยวถ้าจับตรงนี้เกิดอะไรนะเป็นเรื่องเป็นราวคดีแต่มาไม่รับผิดชอบเลยนะให้ไปจับราวนมนี่ตรงตรงตรงชายโครงยกขึ้นแล้วหายใจออก หายใจเข้า พอเก่งไหมเก่งปุ๊บกระตุกลง โอ้โห นี่อะไรไม่แข็ง โอ้โหขยมนะเตียงมันเริ่มไม่เป็นไรมันลั่นไปเมื่อกี้ละนะโอเค ถ้าอกนี่จะมีท่าเป็ดแล้วก็แบะอีกสามท่ามันจะได้ช่วงบนต่อไปนั่งขัดสมาธิ อ่ะมือมือจับตรงนี้ อันนี้แต่มาตั้งชื่อว่าหวงเฟยหง ผมต้อง เอาประกบตรงนี้หวงเฟยหงคุกเข่าเหมือนกันอย่านั่งชิดนะให้ให้เหลือประมาณแล้วก็ขาล็อกไปตรงนี้ อ่าหนึ่ง สองสามโยกเลย เออหมุนเลยเวียงเลยอ่าข้างหนึ่ง ยกขึ้นอ่าหนึ่ง เดี๋ยวจะไปข้างหน้าไปไปไปข้างหน้านิดหน่อย หนึ่ง สองสาม เออโห เออเวียงเลย นะหนึ่งแบบไปข้างหน้า ข้างหน้าอีก อ่ะเสร็จแค่นี้อ่าเร็วไม่เร็วที่จริงนี่ทำไปอธิบายไปนะถ้าไม่อธิบายนี่สามนาทีก็เสร็จแล้วนะโอเคอ่ะจับคู่กันเอายังไงหันหน้าหันหน้าไปทางไหนเนี่ย อ่ะ หมอหมอนรัตเอามุมไหนดี มุม